ปัวโร lord adware ดาย อากาธา คริสตี้ บทที่ ยี่สิบ ตอนที่เราไปถึงสถานีตำรวจนั้นสารวัตรแจ๊บกำลังสอบปากคำชายชราไว้หนวดสวมแว่นตาอยู่ อ้าวมากันแล้วเรื่องทั้งหมดดูง่ายขึ้นอีกเยอะเลย สารวัตรแจ๊บบอกกับเรา คนคนนี้ชื่อจ๊อบสันเป็นคนขับรถที่รับคนสองคนจากลอร์ดเอเดอร์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนา ครับท่าน คืนนั้นอากาศค่อนข้างดี จ๊อบสันเริ่มเล่า พระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงเลย แล้วก็มีชายหญิงหนุ่มสาวคู่หนึ่งเดินขึ้นมาจากสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วโบกมือเรียกรถผม คนสองคนนั้นแต่งชุดไปงานราตรีใช่ไหม ครับท่าน ผู้ชายใส่เสื้อสั้นแค่เอว ส่วนผู้หญิงใส่ชุดขาว ปักลายเป็นรูปนก ถ้าผมเดาไม่ผิดคงจะออกมาจากโรงละครรอยัลโอเปร่าแน่ๆ กี่โมงกันล่ะตอนนั้น ราวๆก่อนห้าทุ่มไม่นานครับ เล่าต่อไปสิ เขาว่าให้ผมไปส่งที่รีเจนต์เกต ขอให้ผมขับรถเร็วๆ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาขึ้นแท็กซี่ก็มักจะรีบอยู่แล้ว อย่าพยายามพูดนอกเรื่องเลยนะ ครับ ผมไปถึงรีเจนต์เกตใช้เวลาขับรถประมาณเจ็ดนาทีเท่านั้น ผมหยุดรถที่บ้านเลขที่แปด ตามคำสั่งของผู้ชาย พอรถหยุดทั้งคู่ก็ลงจากรถ แต่ผู้ชายก็ไม่ไปไหนยืนอยู่ข้างๆรถ ส่วนผู้หญิงคนนั้นเดินข้ามถนนและย้อนกลับไปตามถนนฝั่งตรงข้ามบ้านหลังนั้น ผู้ชายคนนั้นยืนหันหลังให้ผมแล้วมองตามเธอไปอีกประมาณห้านาทีต่อมา ก็ได้ยินเสียงของเขาอุทานอะไรออกมา แล้วเดินตามผู้หญิงไป ผมรีบมองตามไปเลยครับ เพราะกลัวว่าเขาจะเบี้ยวค่ารถ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยโดนมาเป็นประจำ ผมมองตามไปจนกระทั่งเห็นเขาข้ามถนนแล้วเดินเข้าไปในบ้าน เขาผลักประตูเข้าไปเฉยเลยหรือไง ไม่ครับ เขามีกุญแจไขเข้าไปบ้านหลังนั้นเลขที่เท่าไหร่รู้ไหม ไม่เลขที่สิบเจ็ดก็สิบแปดนี่แหละครับ ผมอดแปลกใจไม่ได้อยู่เหมือนกันที่เขาสั่งให้ผมคอยอยู่ ผมไม่มีอะไรทำก็เลยคอยดูไปเรื่อยๆ เวลาผ่านไปสักห้านาทีทั้งสองคนก็กลับมาขึ้นรถ แล้วให้ผมขับไปส่งที่โดเวนการ์เด้นโอเปร่าเฮาส์ แต่พอวิ่งไปเกือบจะถึง เขาก็สั่งให้หยุดรถแล้วจ่ายเงินจำนวนไม่น้อยเลยครับ ผมคิดว่าเขาคงไปก่อเรื่องไม่ค่อยดีมาแน่ๆเลย ถึงยังไงก็คงไม่เกี่ยวกับคุณหรอกนะ สารวัตรแจ๊บบอกคนขับแท็กซี่ เอาอย่างนี้คุณช่วยดูรูปพวกนี้ก่อนดีกว่า ดูว่ามีรูปผู้หญิงคนที่ไปด้วยในคืนนั้นหรือเปล่า จ๊อบสันดูภาพผู้หญิงจำนวนครึ่งโหล ซึ่งหน้าตาของคนในรูปทุกๆคนคล้ายกันมาก และไม่นานนักเขาก็ชี้ไปที่รูปของเจอรัลดีนมาร์ชที่เราใส่เอาไว้ด้วย คนนี้ครับสารวัตร คุณแน่ใจหรือเปล่า แน่ครับ เธอดูซีดเซียวแต่ผิวคล้ำพอสมควร แล้วผู้ชายล่ะคนไหน สารวัตรแจ๊บส่งรูปถ่ายอีกปึกหนึ่งให้เขาดู จ๊อบสันดูอย่างตั้งอกตั้งใจเหมือนครั้งที่แล้ว แต่คราวนี้ดูท่าทางเขาไม่ค่อยแน่ใจนัก ผมไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นักหรอกครับ แต่คงเป็นหนึ่งในสองคนนี้แน่ เขาหยิบรูปออกมาจากปึกสองใบแล้วส่งให้สารวัตรแจ๊บ ซึ่งทั้งสองคนนี้เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แปลกอยู่เหมือนกันที่เขาไม่เลือกรูปของโรเนลมาร์ชที่เราใส่ไว้ด้วย ชายสองคนที่เขาเลือกออกมานั้นไม่มีลักษณะใกล้เคียงกับ lord adware คนใหม่เอาเลย สารวัตรโยนรูปในมือลงบนโต๊ะ หลังจากที่จ๊อบสันเดินออกจากห้องไปแล้ว เขาหันมาพูดกับเราว่า ก็ไม่เลวเหมือนกันนะที่จริงผมอยากจะได้รูปของ lord adware คนใหม่ที่ชัดกว่านี้หน่อย รูปที่ผมเอามาให้จ๊อบสันดูเมื่อกี้ถ่ายไว้ตั้งเจ็ดแปดปีมาแล้วปัวโร เรื่องนี้ผมต้องยอมรับว่าเป็นความฉลาดของคุณแต่เพียงคนเดียวเท่านั้น ปัวโรทำท่าภาคภูมิใจและพูดอย่างใช้ความคิดว่า เมื่อผมรู้ว่าเธอกับโรเนลมาร์ชไปที่โรงละครด้วยกัน ผมก็เดาว่าทั้งสองคนคงจะออกไปจากโรงละครในช่วงหยุดพักการแสดง คนที่ไปด้วยจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่าเขาออกไป เพราะเวลาพักก็นานถึงครึ่งชั่วโมง เป็นเวลาที่นานพอที่จะเดินทางไปที่รีเจนต์เกตแล้วกลับมาได้อย่างสบายๆ ผมสงสัยมานานแล้วสงสัยตั้งแต่โรเนลมาร์ชอ้างว่าสถานที่เขาอยู่ของเขากับเรา คุณนี่ก็เป็นคนขี้สงสัยไม่เบาเหมือนกันนะ แล้วมันก็เป็นอย่างที่คุณสงสัยเสียด้วยสิ lord adware คนใหม่ มีอะไรน่าสงสัยจริงๆ คุณลองดูนี่สิ สารวัตรแจ็คส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้ปัวโร เป็นโทรเลขที่ส่งมาจากนิวยอร์ก คนทางโน้นติดต่อกับคุณลูซี่อดัม จดหมายที่คาร์ลอตต้าพี่สาวของเธอเขียนไปหาเพิ่งจะถึงมือของเธอเมื่อเช้านี้เอง ผมพยายามให้เธอส่งต้นฉบับจดหมายนั้นมา แต่เธอไม่ยอม เธอใช้วิธีลอกข้อความและโทรเลขส่งกลับมาให้เรา ไม่น่าเป็นไปได้เลย ปัวโรรับโทรเลขฉบับนั้นมาอ่านดูอย่างละเอียดลออ ผมเองก็ชะโงกหน้าดูตามไปด้วย ข้อความทั้งหมดนี้เป็นสำเนาจดหมายที่มีมาถึงลูซี่อดัม จดหมายเขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจากเลขที่ แปด โรสวิลล์แมนชั่น ลอนดอน เอส ดับเบิลยู สาม เริ่มต้นข้อความว่าน้องรักพี่เสียใจเหลือเกิน ที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พี่เขียนมาเพียงสั้นๆ งานของพี่ตอนนี้ยุ่งมาก และยังมีที่รออยู่อีก น้องรัก เรื่องที่พี่ได้ทำความสำเร็จอย่างงดงาม หนังสือพิมพ์วิจารณ์ว่าดี บัตรเข้าชมก็ขายหมด พี่มีเพื่อนๆที่สนิทอยู่ที่นี่หลายคน ปีหน้า พี่คิดว่าจะเล่นละครอีกสักสอง สองเดือน มิสเตอร์เฮิร์ชไชเมอร์ให้ความกรุณาต่อพี่มาก เขาเคยเชิญพี่ไปทานข้าว เพื่อแนะนำให้รู้จักกับเซอร์มองตากูคอนเนอร์ ซึ่งจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออะไรต่อมิอะไรพี่พี่ได้ เมื่อคืนก่อน พี่ได้เจอกับเจนวิลคินสัน เธอชื่นชอบการแสดงของพี่มาก และก็ไอ้การแสดงที่พี่แสดงเลียนแบบท่าทางของเธอนี่แหละ ทำให้เกิดเรื่องที่พี่อยากจะเล่าให้น้องฟังที่จริงแล้วนะระยะหลังๆนี้ พี่ก็ไม่ค่อยชอบเธอสักเท่าไหร่หรอก เพราะพี่ได้รับทราบความร้ายกาจในตัวเธอจากเพื่อนๆหลายๆคน ยิ่งตอนหลัง พี่ยิ่งเห็นชัดใหญ่เลยว่าเธอกำลังจะใช้วิธีที่ไม่ค่อยซื่อ แต่ตอนนี้พี่ขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อน น้องรู้หรือเปล่าว่าเธอคนนี้ก็คือ Lady Edgware นั่นเอง เมื่อเร็วๆนี้ พี่ก็เคยได้ยินเรื่องราวของเขามามากมายเหมือนกัน หน้าตาของ lord adware คนนี้ไม่หล่อเอาเลย เขาทำอะไรหลายต่อหลายอย่างที่ร้ายกาจกับโลเนมาร์ชหลานชายของเขาเอง เขาไล่หลานออกจากบ้าน และจะและไม่ยอมให้เงินใช้ มาร์ชเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่ฟังจนหมด และพี่ก็รู้สึกสงสารเขาเหลือเกิน เขาชอบการแสดงของพี่มาก เขาพูดว่า lord adware จะต้องเข้าใจผิด คิดว่าพี่เป็นเลดี้เอชแวร์ น่าจะมีการพนันกันบ้าง พี่ก็ถามว่าจะพนันกันสักเท่าไหร่ดี ลูซี่ พี่แทบจะบ้าตายเลยรู้ไหมเมื่อได้รับรู้ยอดเงินจำนวนนั้น หมื่นดอลลาร์จ้ะ พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเย็นอะไรนัก เราก็เลยปรึกษากันเรื่องนี้ อาทิตย์หน้าพี่จะเขียนมาเล่ารายละเอียดให้น้องฟังอีกครั้ง ว่าสำเร็จหรือไม่ แต่ถึงยังไงก็ตามไม่ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จพี่ก็มีโอกาสได้เงินถึงหนึ่งหมื่นดอลลาร์ น้องลองคิดดูสิว่าเงินจำนวนนั้นมันมีค่าสำหรับเราสักแค่ไหน เราจะไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้ว ถ้าพี่ไม่ทำ รักน้องสาวของพี่มากจ้ะ จากพี่คาร์ลต้า ปัวโรวางโทรเลขฉบับนั้นลงท่าทางของเขาให้ความสนใจกับมันมากจริงๆผิดกับสารวัตรแจ๊บซึ่งดูมีท่าทางผิดไป เราได้ตัวฆาตกรแล้วสารวัตรแจ๊บพูดพอใจ ปัวโรพึมพำอะไรออกมาเบาๆแล้วทำท่าเคร่งขรึมจนสารวัตรแจ๊บผิดสังเกต ปัวโรคุณมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีผมเพียงแต่คิดอะไรนิดหน่อยเท่านั้นท่าทางของปัวโรเคร่งขรึมลงไปกว่าเดิมอีก ฟังดูแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนั้น เอ๊ะ คุณเป็นอะไรไป ทำไมคุณพูดพูดคล้ายจะประชดผมอย่างนั้น ผมว่าคุณเข้าใจผิด ก็คุณเคยบอกผมว่ามีคนอยู่เบื้องหลังของการปลอมตัวครั้งนี้โดยที่เธอไม่รู้ตัวไม่ใช่หรือ ใช่ แล้วคุณยังต้องการอะไรมากกว่านี้อีกล่ะ ปัวโรไม่ตอบ คุณนี่เป็นคนแปลกจริงๆ ผมไม่เคยเห็นคุณพอใจอะไรเลย สารวัตรแจ๊บบ่น แต่ผมก็คิดว่าพวกเราโชคดีมากที่คาร์ลอตต้า อดัมเขียนจดหมายฉบับนี้ไว้ สารวัตร เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ฆาตกรไม่เคยคิดมาก่อน ปัวโรเริ่มพูด เมื่อคุณอดัมรับเงินหมื่นดอลลาร์นั้นมาก็เท่ากับว่า เธอเริ่มรับความตายเอาไว้แล้ว ฆาตกรคงคิดว่าตัวของมันได้วางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อย แต่ไอ้ความซื่อบริสุทธิ์ใจของเธอนี่แหละ ทำให้มันผิดคาด แต่ผมก็ยังไม่เชื่อหรอกนะว่าคาร์ลอตต้า อดัมจะลงมือทำเรื่องนี้ด้วยตัวของเธอเอง สารวัตรแจ๊บพูดอย่างมั่นใจ คงจะเป็นอย่างนั้น ปัวโรพูดเหมือนคนใจลอย ไม่เป็นไรผมรับ จะไปจัดการเรื่องนี้ต่อเอง หมายความว่าคุณจะไปจับโรนันบาสหรือ lord adware คนใหม่อย่างนั้นละสิ ก็จะต้องไม่รออะไรอีกล่ะ หลักฐานที่เราได้มาก็มัดตัวเขาไว้อย่างดิ้นไม่หลุดแล้วนี่นา คุณพูดถูก รู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยเชื่อตามความคิดของผมเลยนะ คุณเนี่ยชอบแต่เรื่องยากๆ ขณะที่ผมมีหลักฐานที่ซึ่งก็เป็นไปตามตาม แนวความคิดของคุณแล้วด้วยซ้ำ คุณก็ยังทำท่าไม่พอใจ หรือคุณคิดว่าหลักฐานชิ้นนี้ของเรามันมีอะไรน่าสงสัย ปัวโรไม่ตอบ เขาได้แต่สั่นศีรษะไปมาเพียงอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณเจอรัลดีนบาสมีส่วนในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูเธอน่าจะรู้เรื่องด้วย เธอออกไปจากโรงละครพร้อมกับเขาในคืนวันนั้น ถ้าเธอไม่มีส่วนเธอจะไปกับเขาทำไม ผมว่าเราลองไปหาคนสองคนนั้นดีกว่านะ อยากรู้ว่าเขาจะแก้ตัวกันยังไงบ้าง ให้ผมไปด้วยก็แล้วกันนะ ปัวโรพูดเบาๆ ตามเดิม ได้สิ เพราะยังไงผมก็ยังดีกว่า ผมเป็นหนี้บุญคุณ คนที่ให้ความคิดในเรื่องนี้กับผม ผมดึงปัวโรออกมาอีกทางหนึ่งแล้วถามเขา เพราะผมรู้สึกว่า เขามีอะไรที่ผิดปกติอยู่ไม่น้อย เฮสติ้ง ผมไม่ค่อยสบายใจเลยเรื่องเนี้ย ดูมันแจ่มแจ้งเกินไป แต่ผมคิดว่าจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติแน่ จะต้องมีความจริงอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้ ที่จริงเรื่องนี้มันก็สอดคล้องกันอยู่กับแนวความคิดของผม แต่ผมก็ยังยืนยันว่ามันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ดี ผมงงกับคำพูดของปัวโรจนแทบจะทำอะไรไม่ถูกเลยในตอนนั้น จบบทที่ยี่สิบ